I never trust anything to survive. That's gonna be alright. That's why you take me back. That's the price I must pay. I'm gonna leave you, nothing to take anymore. That's gonna be alright. That's why you take me back. That's the price I must pay. I got the death with the burning the flame.
โจสวัสดีท่านชาวล็อกทุกท่านนะครับ <laughs> ท่านอยู่รายการ Manga Gamer แล้วผมนาย Kma นะฮะ อยู่กับเกมเอ่อ Surgeon Simulator เอาเออโทรศัพท์เข้า เฮ้ยเอ้ยโทรศัพท์เข้าได้ไง อุ้ยหยิบรับอ่า บ่นเคี้ยอะไร โอ้ยสายทะลุมือเออ โอ้ไอ้ไม่ฟังโอ้ยนาฬิกานาฬิกาซื้อร้อยห้าสิบแถวตลาดเฮ้ยไม่ไม่ไม่ นาฬิกานาฬิกาไม่ไม่อ่า เออหล่นไปแล้วร้อยห้าสิบบาทจะหยิบยา เอายามา อะไรเนี่ยโอ้ยทำลายข้าวของทำลายข้าวของโอ้ย หมอเครียด แดกกระดกยาแป๊บ เอายาเอายายาหมดเอาโอ้ โอ้คว้างทิ้งไปเอ้ยเอ้ยเมา หยิบเมาหน่อย <laughs> โอ้ยหมอบักแจ็คเอ้ยบักแจ็ค โอ้ยทันสมัยเหลือเกิน <laughs> โอ้ยยังเป็นยังเป็นลูกบอลอยู่เลยเอเนี่ยเมาส์โอ้โหเมาส์แบบว่าอ่อนๆอยู่เลยยังไม่มีที่เลื่อนตรงกลางเลยเนี่ยโอ้โห โอ้ ไปเล่นเกมเล่นเกม W A S D ปะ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 โอเค อ่าคนไข้ชื่อบ๊อบ เออเขาเป็นโรคหัวใจแล้วต้องขับเออเป็นถ่ายหัวใจถ่ายเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายถ่ายถุยถุยถุยโอเคเริ่มกันเบย <coughs> อ่ะเอออืมเออมาแล้วมาแล้วสวัสดีสวัสดีสวัสดีวู้ฮู้ เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้บ๊อบนี่วะจำหน้าได้แล้ว แม่งเคยแย่งยังลบกูแดกเอ้ย ยังลบยังลบอ่ะยังลบตอนนั้นอ่ะเอาคืนมาด้วยนะเว้ยแม่งซื้อมาตั้งสิบบาทเฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะให้อภัยให้อภัยให้ ให้อภัยตีหัวให้อภัยให้ ให้อภัยให้อภัยเข้าใจไหมฮะฮะเออ โอเค อ่ะ อ๋อโอเคบ๊อบนายเป็นโรคหัวใจเหรอโอเคแล้วผ่าตัดให้แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราขโมย เอาตับนายไปกินเล่นนะโอเค โอเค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  <laughs> เออไอโอ้ยหมออยู่นะโอ้เปิดโอ้หัวใจพอดีเลยอ่ะเอาน้ำกินน้ำน้ำเอาน้ำไปแดกน้ำแดกเอ้ยเอ้ย เทเข้าหูอือ อ่ะทำมืออย่างนี้ก่อน หยิบบับออก บับบับ บับเอา โอ้ย บับ มับ ไม่ มาไงจะเย็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไร อะไรเนี่ยมันเป็นไรเนี่ยโอ้ยหมอเมาหมอเมา อะไรวะโดนเข็มฉีดยาเหรอ หมอโดนเข็มฉีดยา เมฟเลยมึง เอ้ยเมื่อกี้เราโดนเข็มฉีดยาโอ้ยหมอเมาโอ้ยหมอหมอเดี๋ยวนี้หมอเล่นยา โอ้ยเข็มฉีดยาช่วยอะไรเนี่ยโอ้ยกูรู้แล้วกูรู้ฤทธิ์ของเข็มฉีดยาแล้วจะหยิบโอ้ยเมาก็เมาโอ้ยหยิบก็หยิบยากแม่งเอ้ยโอเคหยิบได้แล้วผ่าตัดแม่งเมาเมาอย่างเงี้ยแหละสมนะสมก็เป็นหมอเถื่อนจริงๆเลยนะ อ่ะอยากจะบอกว่าเออนี่เวอร์ชั่นเต็มนะเวอร์ชั่นเต็มมันจะสมจริงกว่าไอเวอร์ชั่นที่แล้วนะเวอร์ชันที่แล้วแม่งเอาค้อนงัดกระดูกได้เลยตุ้มเกิดโกโก้คันเบยอะไรประมาณนี้แต่นี่ไม่ได้แล้วค้อนแม่งตีแล้วก็เออเอาเอาเอออ๋อ เนี่ยตีแล้วแม่งก็ยังอยู่สภาพเดิมกระดูกแม่งแข็งนะกระดูกแม่งแข็งไปไหนวะโอ้ย ตัดไม่ออก จะแดกนมเยอะไปไหนเนี่ยฮะ อี แดกนมเหรอแดกเศษซี่โครงเข้าปอดแล้วตายแล้วจริงๆแม่งตายหาตั้งแต่เศษซี่โครงแม่งกระเด็นเข้าหัวใจ โอ้ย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 ติดติดติดโอ้ยเลื่อยติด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 โอ้ยเลื่อยติด เอาโทษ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  เลื่อยมันติดอะ หมอหมอไม่รู้นะหมอเมาอะหมอเมาเว้ยหมอเมาโอ้ยโอ้ย โอ้ยทำไมมันมีเอฟเฟกต์กับตัวละครเราด้วยวะเนี่ย แบล็คแจ็คเอ้ยหมดอ้อยเล็ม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 เด้โอ้ยเมื่อไรจะออกวะเนี่ยเออ ไหนไหนไหนยังยาวอีกฮะเหมือนตัดผม <laughs> เหมือนเหมือนตัดผมเลยนะฮะ โกนโกนโกนผมเลยโอ้ยอันนี้โกนซี่โครงโอ้ย ตัดแรงๆเด้ แม่งเอ้ย โอ้โอ้โดนโอ้ยหมอแม่งจะไม่ใจเย็นละทำไงดีวะเนี่ย อ่ะก่อนอื่นก็ต้องเอ่อฉีดยาก่อนเออยาอยู่ไหนเออยาเนี่ยแหละที่กูโดน เออเอามันนี่เอามาฉีดซะ ไม่รู้มันสองมิลลิลิตรคืออะไรวะฉีดฉีดเข้าไปสองทีเหรอฉีดเข้า <laughs> ฉีดเข้าหน้าเออจิ้มตา เฮ้ยได้ผลว่ะเฮ้ยเลือดไหลเอ้ยดูดิเอ้ยเลือดมันไหลเอ้าหมอมึงเป็นมะเนี่ยหมอมึงเป็นมะเนี่ยมึงโชว์นิ้วก้อยทำไมเนี่ยหมอมึงเป็นแล้วมึงเป็นแล้วโอเคโอเคเอ่อหยิบปอดมาหยิบปอดควักปอดมาควักปอด ควักปอดควักปอดควักปอดขึ้นมาโอเค โอเควางไป เลือดหาพันไม่ต้องกลัวอะไรหยิบมาหยิบปอดมาหยิบปอดควักขึ้นมาอ่า ปอดโอ้ยอุ้ยควงควงควงผิวควงปอดอุ้ยปอดมึงแข็งไปโอเค ว่าไงปอดน่ารักเออปอดเธอน่ารักจริงเลยอ่ะบ๊อบเออเออถูหน้าถูหน้าเอาปอดถูหน้ามึงมึงเคยแดกรบมึงแดกปอดตัวเองไปซะ อี เอาปอดกิ้งไปนู่นแล้วเอา อ้าว เออ หยิบนะไม่ได้ทำอะไรหรอกหยิบไปปาเล่นเออหยิบไปไปนู่นเลยอันนั้นน่ะไม่ได้ใช้อยู่แล้วมึงจะควงทำไมมึงจะดิ้นทำไมหรอ เออหยิบมีดขึ้นมามีดมีดมีดแบ็คแจ็ค มีดโอเค หยิบมาแล้วมีดมีสองอันซะด้วย โอเคค่อยๆผ่าเข้าไปผ่า ตัดดิโอเค เย้ ดีมากเลยน้อง ไอ้น้องค่ะดีมากเลยบักแจ็ค ตัดได้ยังวะเนี่ย ตัดได้ยังวะเนี่ย ฮะโอ้ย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 โดนอะไรอ่ะ เอาเชี่ยมากเลยมันเลยจะหาย ฤทธิ์มึงจะเยอะเกินไปแล้วนะฮะ โอเคผ่าได้แล้วเย้โอ้ยแล้วก็ยายาอยู่ไหนยาเข็มฉีดยา โอ้คนไข้เลือดไหลคนไข้เลือดไหล แม่งเอายาไม่ ยาเอาเข็มฉีดยามา เข็มฉีดยาโว้ย โอเคแล้วไปฉีดที่ตา ฉีดที่หน้าโอเค เข็มฉีดยาเหี้ยอะไรฉีดที่หน้าวะแม่งหน้าแม่งชาหมดแล้วตัดตัดอ๋ออ๋ออ๋ออีโออ๋อ โอเคตัดตัดตัดได้ยังวะเฮ้ยได้ยังวะ เพื่อความแน่ใจ เฮ้ยได้แล้ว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 เว้ย โอ้ยมีเข็มฉีดยามันก็โกงเงี้ยแต่แม่ง <laughs> ดูแม่งดูแม่งทำกับกูดิโอ้โห แม่งเอ้ยเข็มฉีดยาตกนี่จุ้งเลยนะจุ้งเลยนะเฮ้ยหยิบได้แล้วนี่ว่าเมื่อกี้ปล่อยไหมวะ เอ้ย หยิบดิหยิบดิครับ หยิบดิคุณโอ้โหเคี้ยหยิบซะหน่อยก็ไม่ได้เนาะไอ้เคี้ยหยิบดีๆดิมั่ง อ่าโอเค จิ้มเข้าไปที่หน้าอือโอเค ต่อต่อโอ้ยเลือดพุ่ง <laughs> ไอ้เหี้ยเลือดพุ่ง ไอ้สัตว์เลือดพุ่งเลยอ่ะ <laughs> เลือดพุ่งเลย โอ้โหหมอแม่งบักแจ็คจริงๆเลยเหี้ยหมอเถื่อนสมใจ เนี่ยเอ้ยหยิบได้แล้วโอ้โห นี่แหละคือหัวใจเก่าของนายเอาไปดมซะ เอาไปดมซะโอเควางไว้ข้างข้างหัวโอเคหนุนหนุนหนุนหัวไว้อ่าฟังเสียงหัวใจตัวเองเต้นตึกตักตึกตักตึกตัก แม่งคงไม่เต้นแล้วมั้งโดนตักขนาดหัวใจ นี่แหละคือภารกิจนี่แหละ เนี่ยหัวใจของนายเองอะ เห็นไหมหัวใจใหม่ของนายอะเห็นไหม เดี๋ยวเราจะใส่เราจะใช้ ความพยายามใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อ้าว อ๋อ ได้แล้วชนะแล้วสิบสี่นาทีเนี่ยเย็ดเด้ ถึงก็จุ้งพอควร โอเคผ่านละโอเคผ่านนะ ได้เกรดดีด้วยมึงโอเคบาน